กำลังเปรี้ยงพระเอกคู่ขวัญโดนปลดฟ้าแลบ บ้านเชียงใหม่ณิชาณัฐณิชา ทิ้งนักการเมืองรีบปรงใจพระเอกแพ้รวยไม่เท่าได้รับความสนใจและถูกพูดถึงในโลกโซเชียลสำหรับกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐ พระเอกดาวรุ่งวิกพระราม 4 วัย 26 ปี ที่กำลังมีผลงานละครออนแอร์ทางหน้าจอช่องโกยคะแนนความนิยมจากแฟนๆอย่างอ้ายคอยฮักเจ้าและสาบซ่อนรักคู่กับณิชานั่นเอง จากเด็กหลังห้องสู่นางเอกสาวอนาคตไกล ณิชาอยู่วงการมากี่ปีแล้ว ปรับตัวกับวงการนี้ได้หรือยัง 8 ค่ะ รู้สึกว่าไวมาก ไม่อยากจะเชื่อเลย ก็เข้ามาตั้งแต่อายุ 17 ปี ยาวมาจนถึงตอนนี้เลย ตอนนี้ก็รู้สึกคล่องตัวมากขึ้นค่ะ พอเราเข้ามาอยู่ในวงการ มาเจอคน มาเจอการทำงาน เราก็ได้เรียนรู้ ตอนแรกๆที่เข้ามา เราอาจจะยังปรับตัวไม่ค่อยได้ ไม่รู้จะเข้าหาคนที่เราทำงานด้วยยังไง หรือจะคุยกับใครยังไง เจอผู้ใหญ่ก็ยังเกรงๆ แต่พอมาถึงตอนนี้ก็รู้สึกคล่องตัวมากขึ้น เข้าใจการทำงานของวงการนี้มากขึ้นค่ะ ถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆ เราอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ เป็นคนไม่ถนัดด้านนี้เลย โดยตัวตนณิชาตั้งแต่เด็กไม่ได้เป็นเด็กหน้าห้อง เราเป็นเด็กหลังห้องที่ชอบซ่อนตัวเงียบๆ ไม่ชอบยืนอยู่หน้าผู้คน จนตอนนี้เองก็ยังเป็นอยู่นะคะ ถ้าต้องขึ้นไปพูดบนเวทีคนเดียวให้หลายๆคนฟัง ก็ยังตื่นเต้น แล้วเหมือนอยู่ดีๆ สมองก็จะโล่ง ข้อมูลตัดหายไปหมดเลย ยังเป็นนิสัยที่แก้ไม่หายสักที เราจะไม่ชิน ไม่ชอบเป็นคนที่ให้คนจ้องมองเยอะๆ แต่พอเราได้มีโอกาสมาทำงานแสดง เรารู้สึกสนุก เพราะเราแสดงเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเรา เขาบอกว่าหนูไม่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่ว่าเราไม่ได้เรียบร้อยเหมือนในจอ ใช่ ก็ไม่ใช่คนเรียบร้อย แล้วก็ไม่เคยบอกใคร มองว่าเรียบร้อย แล้วก็ไม่เคยพูดด้วยค่ะว่าเป็นคนเรียบร้อย จริงๆ เป็นคนชอบทำอะไรลุยๆ ชอบเข้าป่าลงทะเล ทำกิจกรรมลุยๆ ค่อนข้างเป็นคนขี้เล่นมากกว่า เราเป็นคนที่สนุกกับการใช้ชีวิตของเรา โดยที่ไม่ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนหลายคำครหาถึงความสัมพันธ์ระหว่างณิชาณัฐณิชา และโตโน่ภาคิน เนื่องด้วยประวัติความรักของฝ่ายชาย เคยมีตำหนิ มองตัวเองอาจยังไม่ดีพอ จนขอฝ่ายหญิงเป็นแฟนไม่ได้ เป็นโอกาสอันดีที่ณิชาจะได้เปิดเผยความในใจกับคำกล่าวนี้เสียที และเมื่อเราให้ณิชาวาดภาพตาม หากวันหนึ่งโตโน่มาขอณิชาเป็นแฟน ณิชามองว่าเขาดีพอสำหรับตัวเองหรือไม่ ถ้าเขาถามคำถามนี้ หนูจะบอกเขาว่ามันไม่มีคำว่าดีพอ เพราะหนูไม่รู้คำว่าดีพอของใคร มันเป็นอย่างไร แต่หนูรู้สึกว่าถามว่าพอดีหรือยังดีกว่าสำหรับหนู ถ้าวันนี้ก็พอดีค่ะ สุดท้ายเราย้ำอีกครั้งว่าโตโน่คือสเปคของณิชาไหม ณิชาไม่ปฏิเสธ แต่อมยิ้มตอบกลับว่านิสัยของเขาเข้าข่าย เรียกว่าเป็นคนที่พอดีสำหรับตัวเองในตอนนี้ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี